ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มาดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยฟูจะทำเมนูอะไรบ้าง อันนี้ก็คือมะเขือพวงนะคะ ที่คนที่บ้านเนี่ยเก็บมาจากสวนนะทุกคนก็คือเราไม่ได้ปลูกเองนะคะ แต่ก็อาศัยเก็บตามป่าได้เลยนะคะฟูก็จะดึงผลมันนะคะ ออกจากก้านของมันเลยนะคะ ทุกคนมันก็จะได้แบบนี้เลยจากนั้นเนี่ยฟูก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาใส่ในจะเอาไปทุบก่อนนะคะ
ฟู
ความจริงเนี่ยเราก็สามารถบีบตอนที่ผัดได้นะ แต่มันก็จะยากหน่อยนะคะจะมีคนสงสัยนะคะ
คะ
ว่าทำไมต้องทุบนะคะ ถ้าเราบีบให้มะเขือพวงเนี่ยแตกนะคะ เวลาเราผัดเนี่ยเกลือทุกอย่างนะคะ มันก็จะเข้าไปแทรกซึมเนาะมันก็จะอร่อยมากขึ้น และเวลาผัดเนี่ยมันก็จะแห้งแล้วก็กรอบมันก็จะยิ่งอร่อยมากกว่าเดิมค่ะก็จะแวะมาทำเมนูไข่น้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเพราะว่าเราทำเมนูนี้เราก็สามารถกลับไปทำเมนูที่มันผัดได้นะคะเพราะว่าเมนูนี้มันก็จะต้มแบบนี้เลยฟูเนี่ยก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ ทุกคนเวลาน้ำเดือดไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะฟูก็จะมาใส่ทีเด็ดของเราค่ะ ทุกคนนั่นก็คือเต้าหู้นะคะ ฟูจะบอกว่าเนี่ยเป็นเต้าหู้ที่ฟูทำเองนะ ก็คือฟูก็ไม่คิดว่านางจะเซ็ตตัวให้ฟูได้นะแต่นางก็แบบเลิศค่ะทุกคนนางเซ็ตตัวให้ฟูนะคือสามารถมาทำอาหารได้เลยและเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ฟูทำเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าฟูทำยังไงบ้างสามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนมาทำเมนูผัดมะเขือพวงของเราต่อนะคะ ใส่หอมแดงกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะทุกคน จากนั้นเนี่ยก็จะใส่มะเขือพวงของเราลงไปนะคะ ผัดสักนิดนึงนะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปรุงด้วยด้วยเกลือกับผงนัวนะคะรสดีนิดนึงด้วยนะคะ วันนี้ฟูก็จะปรุงประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ผัดเรื่อยๆให้จนแบบว่านางอ่ะสุก แล้วก็มีความแบบแห้งแล้วก็กรอบนิดนึงนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็มากินข้าวกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็บ้านๆง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ